อาจารย์หนูขอชีวิตจริงค่ะ
มาแล้วพระกำลังมา
มึงไม่ต้องพูดเลยนะกูรู้เรื่องอะไรแต่อะไรแล้วเดี๋ยวจะมีอะไรมาแล้ว
อ้าว
พระมาแล้วคุยกับพระเลยพระนั่งหมดเลย
ไม่ได้คุยหรอกกูนั่งเฉยๆมึงไม่ต้องมาสั่งสอนกู
พระมาเรื่องอะไร ไม่ถามพระมาเรื่องอะไร
กูไม่ได้เชิญเลยกูเป็นขี้ตังนะ
พระมาเรื่องอะไรอ่ะ
ชีวิตจริงไอ้นี่พี่โนดศักนินนักงานมาหมดเลยตำรวจ
ที่ดินวัดทำไมอ่ะ
บุกรุกโดนบุกรุก4 ไร่
โอ้พอดีเดี๋ยวให้คุยกับทนายบ้านอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
สุราษฎร์ครับ
สุราษฎร์ก็เป็นเจ้าวาดอ่ะ
เจ้าสำนักมันเป็น วัดร้างแล้วก็มา
มันเป็นวัดล้างอะไรมันเป็นใบอะไรอ่ะ
ยกให้ ที่ทำกิน
เดี๋ยวรอทนาย โนบิมัน โนบิมันมากี่โมง เดี๋ยวรอทนาย อะไร อ่ะ พระเราปรึกษารัตนาเนี่ย
มึงไม่ต้องมาขึ้นเสียงหรอก
ญาติก็เป็นทนายอยู่
ชีวิตจริงอะมีเพื่อนพี่โนดเยอะ
เฮ้ยคุยต่อหน้าพระคุยดีๆหน่อย
กูไม่ดีหรอกมึงปากเนี่ยจัดกูพูดกันดีกับเขาแต่มึงจะไม่ดีเลย
ทำไมถึงดีกับผมอ่ะ
มึงไอ้เหี้ย
ด่าพระทำไม
ด่ามึงเนี่ย
แต่มองไปที่พระ
พี่โนดกำลังมาแอบแล้ว
แต่มองหน้าไปที่พระ
เพื่อนตำรวจเยอะเลยพี่โนด
รัตนา และแต่มองหน้าพระทำไมอ่ะ
โอ้ยกูไม่ได้มองมึงไงไหนมอง
เฮ้ยดูดิเขาด่าพระแล้วนะเป็นคนปาก
อ๋อ
โอ้ย
เสีย
ทำไมนะ
นี่ไม่ได้ขึ้นคำเลยนะ
ตอนนั้นเอาไปด่าเขา
พวก เพื่อนๆฟังกันทุกคนนะเรากุ้มใจมากเลยไอ้นี่พูดอย่างเงี้ยขอพระทำโทษให้คนมาแอบยิงมันให้ตายเลย
เนี่ยเขาจะมาทำโทษป้ารัตนาแล้ว
โอ้ย ไม่ต้องพูดกันอย่างนี้หรอกเนี่ยพระจะเอาพวกมึงจริงเลยกูเป็นคนดีนะชีวิตจริงอ่ะพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลยนี่คือความฝัน
พระ นิมนต์สอนรัตนาหน่อยดินิมนต์สอนเลย
พระอย่าไปฟังมาเลยไอ้นี่ ไอ้นาคีค่าเนี่ยพระสงฆ์ก็จับมือเลย ชีวิตจริงมีนะเดี๋ยว
พระช่วยสอนผู้หญิงนี้ว่าห้ามปากจัดเลยดิ
มึงไม่ต้องมาสอนกูหรอก
ให้พระสอน
มึงนี่แหละ เดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจและพระดลใจให้มาจริงๆมึงไม่ต้องบรรยายกู
เอาพระสอนเลยพระสอนสิ รัตนาฟังพระก่อน
พูดมาพูดกับพระดีๆหน่อยดิ
นี่มีคนแถวนี้แอบมองกันแล้วบอกกวักมือเรียกเราปืนให้เราดูเลย
อารัตนา พูดกับพระดีๆหน่อย
นี่ยังไม่ได้พูดกับเขาเลยนะ
เอ้าแล้ว
ฉันนิ่มนวลนะ
พูดกับใครอยู่
ไม่ต้องมาปากอย่างนี้เลยชีวิตจริงกูมีนะ
มีอะไร
ที่ พี่ชายเป็นตำรวจเยอะเลยและเพื่อนพี่โนดเยอะเลยเขาพูดเลยรัตนาจะเย็นๆเขาพูดคำเนี้ย
แล้วป้าใจเย็นเปล่าวะ
มึงไม่ต้องมาถามกูเลยควาย
เอาด่าพระควายอีก
เอ้า
โอ้
บาปนะ
ไหนยังไม่ได้พูดกับพระเลยนะโอ้ยไอ้นี่บงการปากกันทั้งนั้นเลยเนี่ยย่องพระย่อมทำโทษ
เอาพระอยู่นี่อ่ะ
แกยังไม่ได้พูดกับเขาร้ายกาจเลยนะ
เราหันหน้ามองเขาอ่ะ
น่ะดูแต่ละคนพูดสินะพี่จ๋า พี่เป็นคนดีนะพระย่อมรู้ ชีวิตจริงหนูจะเป็นคนดีเดี๋ยวตำรวจมากัน
มีอะไรกันนะ เรียกมีอะไรกัน ฮะ เรื่องอะไร ฮะ มีอะไรกัน ฮะ
พระจ๋าทำตัวดีพวกนี้นะ ทำตัวดีพวกนี้นะพวกนี้ไปเถอะ
คือว่า อ่ะพระ เดี๋ยวให้คุยกับทนายนะแต่คุยกับรัตนาให้สอนรัตนาหน่อยดิ
โอ้ยออกคำสั่งกับพระสงฆ์
บอกเลยบอกว่าอย่าหยาบคายสอนหน่อยดิ
ไม่ทราบครับ
บอกไม่ก็บอกโยมรัตนาอย่าหยาบคายนั่นแหละ
อ๋อโยมอย่าหยาบคายนะ
นี่หนูไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
ก็สั่งให้พูด
อืม
ที่สั่งให้พูด ถ้าอย่าหยาบคายนะ
ด่าพระทำไมอ่ะ
อ่า
โอ้ไม่ได้ด่าเลย
ได้ยินไหม
ได้ยินนี่
ได้ยินอะไรคำพูดด่าอะไรล่ะ
ด่าพระเมื่อกี้เนี่ย
โอ
อะไรค้วายควายอะไร
ยมึงแต่งเรื่องในปากเองเลย
เฮ้ยคุณด่าพระนะ
อย่ามาชี้หน้าฉันอย่างนี้นะ
อ่า
มาตบปากคุณหรอ
มาตบฉันสิ
ท้าให้พระตบอีก
เฮ้ยสั่งการแบบนี้นะ
เอาแล้ว
อันนี้มาเรื่องอะไรกันนั่งเลย
เอาทำบ้ามุมิมมิม
ฮะ
โอ้ก็ซุบปากอยู่ ไอ้หน้าหี
หรอ
แต่ชีวิตกูมีจริงนะ
เมียเหรอ
พี่ชายกูหลายคนเลย
เราจะมาอยู่รักษาเนี่ยเหรอ
เดี๋ยวก็จะมาแอบยิง
บนอะไรพระ
ใช้ยาอะไรอ่ะ
เอาเนี่ยมาแล้วนะ
แล้วใครเข้าช่วงแรก
มาว่าอะไรพระ
ช่วงแรกอ่ะ 4-5 วันนี้ใครเข้าอ่ะ ไม่อยู่เนี่ย 4-5 วันแรกมันมีคนเข้าอ่ะเขาหลอนแบบนี้อยู่คนเดียวไม่ได้หรอก
แม่เตยบอก แม่เตยไม่ได้
ฮะ 4-5 วันอ่ะแล้วลงมันบันทึกไว้ยัง
หลงว่าแหละ
โอเคไปมาตกมาเงี้ยแล้วไปเสพทำหาอะไรมานี่ดิ สอนหน่อยดิมันชอบเสพยาสอนไปดิ
ฮะ
มันชอบเสพยาไปอยู่เนี้ย
เหรอ
สอนมันหน่อยดิ
เดี๋ยวเรื่องเสพยาเป็นอันตรายนะอย่าเสพเพราะจะทำให้ตัวเนื้อเนี่ยร้ายกาจ คืออักเสบ ขาด ทุกอย่างเจ็บป่วยโอเค
เห็นได้ยินรัตนาเขาสอนยัง อย่าไปเสพอีก การเสพยาดีไหมป้า
ไม่ดีเลยพี่
ทำไมไม่ดีครับ
มันอันตรายเข้าไปในร่างกายแล้วมันก็จะทำให้ ร่างกายเนี่ยอ่อนแอ
โอ้ฟังนะครับ FC เสพยารัตนาบอกเลยเนี่ย
<laughs>
ไป
ป้ารัตนา
อย่าพูดเลยเงียบ
แล้วป้าเสพยาเปล่า
ไม่ต้องมาถามหรอก
เสพเปล่า
ไม่ได้เป็นอย่างนี้ที่พูดเลยนะ
ป้า ทำไมป้าพูดจาดีทำไมป้ารู้ได้ไงว่าการ
ดีแล้วพี่หนูจะสวดให้พี่เยอะๆโอเค
ป้าผมอยากรู้การเสพยานี่มันไม่ดีใช่ไหม
ใช่พี่โนดสอนที่เป็นตำรวจนะทำงานอยู่กับเพื่อนมโนดหลายคนเลยมาที่บ้านน่ะ คุยกันเยอะเลยก็บอกรัตนาใจเย็นๆนะ
แล้ว
ผมคอยฟังช่วยเหลือคุณอยู่
ป้าและอาการที่ด่าคนทั้งวันเนี่ยมันเกิดจากอะไรป้า
ใครด่าล่ะ
ไม่รู้ดิพูดรวมๆอ่ะไอ้พวกที่ชอบด่าคนทั้งวันมันเกิดจากอะไร
ไม่ดีหลักเลวทรามพระก็จะทำโทษอย่างหนักให้คนนั้นน่ะตายและให้คน แอบยิง
ไอ้คนที่ชอบด่าคนนะ
ใช่เลยและไอ้ปากคนที่ทำร้ายกับคนด้วยนะ
ก็คือคนที่ชอบ
ที่ร้ายกาจน่ะ
ป้าคนที่
อย่าเรียกมาก พี่โนดรู้แล้วนะกำลังเอาความจริงแต่ลุงจิตรู้หมดเลย
ไม่ผมอยากรู้มากเลยคนเสพยาจะทำให้ร่างกายไม่ดีใช่ไหม
ใช่
แล้วคนที่ด่าคนทุกวันทุกวันเนี่ยมันจะเขาจะมีกรรมไหมป้า
เที่ยวสอนคนอื่นที่ร้ายกาจนั่นแหละพระสับมือให้เห็นเลย
สับยังไงป้า
โอ้ กูไม่สับให้ดูหรอก ชีวิต
แต่ป้าก็ย้ำถ้าใครที่ด่าคนนี่คือบาปแน่
เดียว แน่นอน
แล้วป้าบาปไหม
กูไม่บาปกูไม่ได้ด่าใครเลย
ก็ที่ผมพูดผมพูดถึงป้า
แกอย่าพูดสิเดี๋ยวพี่โนดมากับตำรวจเยอะ
ไม่ผมหมายความว่าป้าในด่าคนทั้งวัน
โอ้โหพูดมีความจริงเลย
เมื่อกี้ป้าเพิ่งด่าพระไปอะ
โอ้โหตายแล้วนี่พระจ๋าหนูไม่เคยพูดด่าเลยไอ้นี่ปากหมา
เนี่ยละเนี่ยบาปไหมเนี่ย
นี่แหละมึงกับปากไม่ดีอ่ะ
ด่านี่บาปไหมชอบด่าผมว่าปากหมาเนี่ยด่าบาปไหม
ไม่บาปหรอก
เอา
เพราะคนเหี้ยมันเป็นอย่างเงี้ย
เมื่อกี้พอด่าคนบาปตัวเองด่าไม่บาป
อย่ามาพูดอย่างนี้นะชีวิตจริงจะเกิดแล้วมากันแล้วตำรวจนะ
ป้าคือหมายความว่าถ้าคนที่ด่าคนเนี่ยคือบาปใช่ไหม แต่ถ้าป้าด่าคนป้าไม่บาปใช่ไหม
ไม่เคยด่าใครเลยนะ
แล้วเมื่อกี้ใครด่านะไอ้ปากหมา
นี่นะคนนี้ด่า
ป้าเป็นคนด่าเองนะ
อย่ามาสะกิดนะ
จับไม่ได้เหรอ
นี่ทำอย่างนี้นะ นี่แหละพระรู้แล้วกูหยุดพูดแล้ว